สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาเจอกันช่วงเช้านะคะคุณแม่หลังคลอดก็ มาทักทายกันนะคะคิดถึงแล้วก็ขอบคุณกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเลยนะคะ หน้าตาอยู่ที่โรงพยาบาลก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะทุกคนคะบอกได้เลยว่าคิดถึงทุกคนมากๆนะคะวันนี้ก็ขออนุญาตทำคลิปสั้นๆมาฝากนะคะเราจะพามาดูนะคะว่าเรากินข้าวกับอะไรนะคะ คุณแม่บ้านนะคะก็ได้เตรียมอาหารไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะพักผ่อนรักษาสุขภาพนะคะรักษาสุขภาพก็คุณแม่หลังคลอดก็รออีกแป๊บหนึ่งนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่ยังรอให้กำลังใจนะคะอาย่าก็ขอบคุณมากๆสำหรับคำอวยพรที่ เอฟ ซี นะคะส่งคำอวยพรมาให้แล้วก็ ขอให้น้องไคโตะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้อาย่าก็แข็งแรงเร็วๆนะคะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่มามอบอามาส่งกำลังใจแล้วก็มาชมคลิปย้อนหลังให้นะคะขอบคุณที่ไม่ลืมกันนะคะก็เคียงข้างให้กำลังใจลุงพลป้าแตนเสมอมาแล้วก็ตลอดไปแล้วก็ ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกท่านทุกคนเลยนะคะวันนี้ก็จะมาดูว่ากินข้าวกับอะไรนะคะทุกคนคะมาดูกันเลยค่ะ
นี่ค่ะมาดูเลยนะคะ อ่าวันนี้อาหารของเรานะคะก็จะมี แฮม นะคะแล้วก็ขนมปังนะคะข่อยก็เป็นลูกอีสานนะคะ <laughs> ก็เป็นเขาเอิ้นว่าแฮมบ่ล่ะเออนั่นล่ะบ่ค่อยได้กินนะคะคือเราไม่ไม่ไม่ค่อยสันทัดเราก็จะไม่อันบ่ค่อยกินเนาะแต่ว่ามาอยู่ตรงนี้เขาก็จะให้กินอะไรที่หลากหลายนะคะทุกคนคะอาหารครบห้าหมู่คุณแม่หลังคลอดนะคะก็จะมีน้ำซุปนะน้ำซุปนะคะอ๋อเป็นตานัวแท้ว่ะอืมนะคะก็อุ่นๆเลยนะคะแล้วก็มีน้ำชาค่ะน้ำชาอุ่นนะคะ จากนั้นก็จะมีนมนะคะทุกคนคะมีนมมีนมให้พร้อมนะคะสลัดนะคะสลัดนี่ก็เป็นน้ำสลัดนะคะทุกคนอืมอันนี้ก็เป็นผลไม้นะคะผลไม้บ่แม่นบักนาวเด้อนี่บักส้มนะคะ <laughs> โอเคนะคะวันนี้ก็คิดถึง เอฟ ซี มากๆนะคะเรามากินข้าวกันนะคะทุกคนค่ะมากินข้าวเด้อมากินข้าวนะคะไม่มีข้าวหรอกค่ะมีขนมปังนะคะวันนี้เป็นลูกฝรั่งเด้อนะก็ขอบคุณกำลังใจจาก เอฟ ซี มากๆนะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะก็ กินแล้วก็นอนพักผ่อนอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะ อาย่าก็คิดถึง เอฟ ซี มากๆนะคะ เมื่อคืนก็นอนไม่ค่อยหลับนะคะ นอนไม่ค่อยหลับก็ดู YouTube สาย อ่ากกอกนะคะ สายบ้านลุงพลป้าแตนเนาะ ก็ยังเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะคะ ยังรักยังให้กำลังใจเหมือนเดิม ไม่ห่างหายไปไหนนะคะ ขอพักรักษาตัวก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ สำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่เข้ามาให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่คอยให้กำลังใจเสมอมานะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำอวยพรที่มอบให้อาย่าแล้วก็น้องไคโตะนะคะ น้องไคโตะ ไข่หำใหญ่นะคะ อ่า ไม่หำแปรเหมือนบักแต่แต่หำแปรสองร้อยนะคะ ทุกคนคะ วันนี้ก็มาทักทายแล้วก็ อ่า ถ่ายกับข้าวให้ดูนะคะ ว่ากินอะไรบ้างคุณแม่หลังคลอดที่โรงพยาบาลนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีความสุขเช่นกันนะคะ